สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ kruPeem อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ เมื่อวานเนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องโครงสร้างของต้นไม้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกประเภทของต้นไม้กันค่ะ ก่อนอื่นคุณครูก็มีเพลงเพราะๆสนุกๆมาให้นักเรียนฟังอีกเช่นเคยนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
มาพวกเรามาช่วยกันดูแลความรู้สึกที่ดีเราให้กับต้นไม้ รักต้นไม้ที่ให้โลกเราสวยงามมีดอกไม้งามพืชผลให้เรากิน มาเร็วเรามาช่วยกันดูแลบำรุงด้วยอาหารใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ พรวนดินรดน้ำให้เติบโตแข็งแรงอากาศเปลี่ยนแปลงต้นไม้จะช่วยเรา ลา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  ลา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  ชีวิตเราต้องอยู่กับต้นไม้เพราะเราต้องพึ่งพาต้นไม้เป็นอาหาร ธรรมชาติต่างๆนานาสัตว์ป่านกน้อยเพลินตาทุกๆอย่างอยู่ร่วมกัน มาพวกเราช่างมีความสุขเหลือเกินจะเดินไปไหนก็มีแต่ต้นไม้ อุดมสมบูรณ์อากาศดีๆชื่นใจพวกเราทุกคนรักต้นไม้ต้องดูแล ลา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  ลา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  ชีวิตเราต้องอยู่กับต้นไม้เพราะเราต้องพึ่งพาต้นไม้เป็นอาหาร ธรรมชาติต่างๆนานาสัตว์ป่านกน้อยเพลินตาทุกๆอย่างอยู่ร่วมกัน มาพวกเราช่างมีความสุขเหลือเกินจะเดินไปไหนก็มีแต่ต้นไม้ อุดมสมบูรณ์อากาศดีๆชื่นใจพวกเราทุกคนรักต้นไม้ต้องดูแล ลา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  ลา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  ลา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 
เอาละค่ะนักเรียนก็ได้ฟังเพลงจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตอะไรบ้างคะ ด้านหลังคุณครู อ่ามีต้นไม้สามประเภทใช่ไหมคะ ต้นที่หนึ่งคือต้นอะไรคะ ต้นมะม่วงค่ะ ต้นที่สองคือต้นอะไรคะ ต้นชบาค่ะ ต้นที่สามก็คือต้นพลูด่างค่ะ นักเรียนคิดว่าต้นไม้สามประเภทนี้แตกต่างกันอย่างไรคะ ไหนคิดก่อนสิคะ อ่าเดี๋ยว kruPeem จะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไง เราไปเรียนกันเลยค่ะ ต้นไม้สามประเภทนี้นะคะ แตกต่างกันคือ ต้นมะม่วงเนี่ยจะมีผลสีเขียวหรือสีเหลืองและมีปลายแหลมยาวนะคะ ส่วนชบานะคะก็เป็นพืชที่มีดอกมีสีสันสวยงดงามนะคะ และสุดท้ายนะคะพลูด่างค่ะ เป็นต้นไม้ที่ไม่มีลำต้นนะคะ มีใบที่โดดเด่นสวยงามมากๆเลยนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าต้นไม้สามชนิดเนี่ยมีลักษณะโดดเด่นที่แตกต่างกัน อ่าวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่องการจำแนกประเภทของต้นไม้กันค่ะ
ไม้ผล ไม้ผลคือต้นไม้ที่ปลูกไว้ใช้ผลเป็นประโยชน์ ไม้ผลจะออกลูกออกผลให้เราได้รับประทาน เราจะเรียกลูกและผลว่าผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งได้แก่ต้นกล้วย ต้นส้ม ต้นมะละกอ และต้นมะม่วงนะคะเด็กๆ ไม้ดอก หมายถึงต้นไม้ที่มีดอกโดดเด่นและปลูกเพื่อใช้ดอกเป็นประโยชน์นะคะ ได้แก่ ใช้ประโยชน์ในการประดับตกแต่ง ใช้ในการจัดสวน ซึ่งได้แก่ต้นเฟื่องฟ้า ต้นลีลาวดี ต้นกุหลาบ และต้นชบาค่ะ ไม้ใบ ไม้ใบเป็นต้นไม้ที่มีใบโดดเด่นสวยงาม ปลูกไว้เพื่อใช้ใบเป็นประโยชน์ในการตกแต่งบ้านเรือนค่ะ เช่น ต้นพลูด่าง ต้นบอนสี และต้นวาสนาค่ะเด็กๆ
เอาละค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การจำแนกประเภทของต้นไม้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งการจำแนกเนี่ยมีสามประเภทนะคะ ก็คือไม้ผล ไม้ดอก และก็ไม้ใบนะคะเด็กๆ
สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนสำรวจต้นไม้ภายในบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ พร้อมเลือกต้นไม้มาหนึ่งชนิดนะคะ และนำมาวาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ
เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ